สุดฟิน แจ็คสันหวังกอดคอเซลฟี่พนักงานร้านสะดวกซื้อ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคอนเสิร์ตแจ็คสันหวังที่เลือกมาประเดิมเปิดฉากที่เมืองไทยเป็นที่แรก ในงานแจ็คสันหวัง Magic Man World Tour 2022 Bangkok ที่จัดขึ้น 3 รอบการแสดงระหว่างวันที่ 25-27 พฤศจิกายน ณ Impact Arena เมืองทองธานี แต่หนุ่มแจ็คเองก็ยังมีตารางงานต่อในประเทศไทย ล่าสุดค่ะ 29 พฤศจิกายน 2565 เพจ Facebook ชดาซาลอน ได้โพสต์ภาพที่ชวนให้อิจฉาตาร้อน เป็นภาพเซลฟี่ของพนักงานร้านสะดวกซื้อดวงดีที่ได้ถ่ายรูปกับแจ็คสัน โดยในภาพแจ็คสันได้กอดคออย่างใกล้ชิดไม่ถือตัว เจ้าของโพสต์ระบุพิกัดเซเว่นนี้อยู่บริเวณหน้าปากซอยสุขุมวิท 57 ด้านเจ้าของร้านชดาซาลอนผู้โพสต์เปิดเผยว่าสนิทกับพนักงานร้านสะดวกซื้อที่ได้ถ่ายรูปกับแจ็คสันจึงได้นำภาพมาลง ส่วนตัวแล้วตนเองยังไม่เห็นแจ็คสันออกมาเดินเล่นย่านนี้ แต่ถ้ามีโอกาสแจ็คสันเดินผ่านหน้าร้าน และอยากใช้บริการทำผมก็ยินดีจะปิดร้านทำให้แบบส่วนตัวเลย หลังโพสต์ดังกล่าวค่ะถูกเผยแพร่ออกไป ด้านชาวเน็ตก็พาเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์อาทิบัตร VIP ก็ทำไม่ได้แบบนี้ lucky fan ของจริง แต้มบุญพนักงานสูงมาก และชื่นชมความเป็นกันเองความแสนดีของแจ็คสันหวังเลยค่ะ